นะครับ ไปกันเลย เบาไปเหรอ นะ นี่เลยครับ คมคม สวัสดีครับ What Protection Film นะครับผม เอ่อ ก็วันนี้นะครับมาจะมารีวิวความทนทานของฟิล์มใสกันรอยนะครับ ที่ติดลงเป็นนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าโดน ลูกตุ้มเหล็กตีแบบนี้ครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นไหมนะครับผม เรามา test ด้วยเครื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะ test พร้อมกันกับแผ่นเหล็กแผ่นนี้นะครับ ที่มีการติดฟิล์มใสกันรอยนะครับ Premium Shield นะครับ ตัวเดียวกับที่ใช้กับนาฬิกาของเรานะครับ ไว้ที่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็น สีเปล่าๆ สีธรรมดานะครับผม เราจะใส่ไว้ที่ ด้านนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็จะเอาตัวนี้ครับเข้าไปชนนะครับ ไปกันเลย ดูกันดีกว่าครับ นี่ผมเพิ่งติดนะ มันก็เลยมีหลุดๆออกมาบ้างครับ แต่คิดว่าน่าจะเอาอยู่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองลอกดู อืม อันนี้เพิ่งติดไปครับ มันเลยหลุดนะครับ นี่ ส่วนตรงตัวเรือนเนี่ย ที่เห็นเป็นคราบๆอย่างเงี้ยครับ เพราะผมเพิ่งติดนะครับ คิดว่าไม่เข้าแน่นอนครับแบบนี้ เรื่องการกันกระแทกผมคิดว่าผ่านนะครับผม เอามาดูตรงนี้ ปึ๊บนะฮะ จากอันเมื่อกี้นะครับ ที่มีรอยนิดหน่อย ตอนนี้มีรอยเต็มเลยนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ แทบจะเหลือรอยนิดเดียวเองครับผม โอเคครับ มาถึงบทที่สองนะครับ ของการรีวิวในเรื่องของการป้องกันเรื่องรอยขนแมวนะครับผม วันนี้เราจะมาขัด ปัดด้วย แปรงทองเหลืองกันนะครับ อันนี้ ก็แท้นะครับ ทองเหลืองแท้ๆนะครับ ลุย นะ นะ อืม ยังไงครับ ไม่มีรอยขนแมวนะครับผม มาดูบทสุดท้ายกันบ้างครับ นี่เลยครับ คมๆ อืม นี่ครับ ผ่านมาตั้งสามมรสุมนะครับ ยังโอเคอยู่นะครับผม กันได้แน่นอนครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับผม ขอบคุณครับ